สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีกลึงเกลียวที่ว่าเราตีมันเสียแล้วนะ เกลียวมันบี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เราจะกลึงแก้ไขกันยังไงครับ ประมาณนี้นะครับ นี่บานเลยนะครับ หัวบานเลยครับ อันนี้หัวบานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะกลึงให้ดูนะครับ นี่จะเป็นน็อตเกลียวน็อตเบอร์ 17 นะครับ เกลียวน็อตเบอร์ 17 ขั้นแรกเราก็ต้องกลึงล้างให้มันเท่ากับตัวที่ไม่เสียนะครับ กลึงล้างให้เท่ากันนะครับ ถ้าง่ายๆเราไม่ต้องวัดก็ได้ครับ แตะแค่นี้นะครับ แตะแล้วก็ลากถอยเลยครับ แล้วก็ slope ลงหน่อยนะครับที่ปลาย น็อตเบอร์ 17 นะครับ นี่ถ้ามันจะขันไม่เข้าเลยนะครับ ไม่เข้านะครับ ครับ ไม่เข้า ไม่เข้า ยังไงก็ไม่เข้านะครับ มีดตัวเดิมเลยครับ อันนี้เป็นเกลียว 12.5 นะครับ เอ้ย 12.5 12.5 นะครับ 1.25 โอ้ ชิบหาย 1.25 นะครับ เราปรับไปตามนั่นแหละครับ ตามแคตตาล็อก ครับ 1.25 ครับ มาดูกันนะครับ 1.25 ก็ปรับมาที่เลข 5 นะครับ ที่ผมปรับไปแล้วนะครับ 1.25 แล้วก็มาตรงกับตัว E นะครับ E นะครับ มีเครื่องหน่อยครับ ตัว E ก็ตรงกับ A นะครับ A ก็ปรับไปแล้วนะครับ A แล้วก็ H นะครับ ตัวนี้คือลูกศรชี้เข้านะครับ ก็ดันตัวนี้เข้าไปนะครับ ครับ โอเคนะครับ มาฟังนี่ก็ได้ ตอนแรกเรามาตั้งตรงที่เกลียวที่มันไม่เสียนะครับ มีดทำไมมันต่ำจังวะ แล้วก็สับเกลียวเลยครับ สับไปเลยให้มันวิ่ง วิ่งตรงที่มันเกลียวที่มันดีครับที่ไม่เสีย แล้วก็ใช้ตรงนี้นะครับปรับ สองอันนี้นะครับ ตรงนี้อย่าให้มันถอยหลังนะครับให้มันเดินหน้าไปแบบนี้ไม่ได้นะครับตอนตั้งนะครับให้มันอยู่ถอยหลังแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนตัวนี้เข้าไปให้ตรงกลางเลยนะครับ จำตัวเลขไว้นะครับเอาไปหมุนไปสุด จำตัวเลขไว้นะครับ จำตัวเลขไว้แล้วก็อย่ากินเต็มตามตัวเลขนะครับให้ค่อยค่อยกินเข้าไปนะครับ ให้ค่อยกินเข้าไปนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องถอยหลังนะครับ อย่ายกตัวนี้ขึ้นนะครับ นี่นะครับ สำหรับเกลียวมิลนะครับเดินเปิดเดินหน้าถอยหลังนะครับ เครื่องผมไม่มีเบรกนะครับ เรามาลองขันดูนะครับ มาลองขันดูนะครับไม่ใช่ไก่นะครับที่จะขัน น็อตนะครับ โอเคนะครับ ล้างเกลียวไม่สุดนะครับ ถ้าหัวปลายมันบี้นะครับ ไดเกลียวยังไงก็ไม่ได้นะครับ มันต้องกลึงล้างเอานะครับ ไม่งั้นก็เจียสโลปไปต้องตั้งเยอะนะครับ นะครับ ไม่หลวมนะครับ ฟิต สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ
ไม่เห็นเลย
ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้จบแค่นี้นะครับ บ๊ายบายครับ